นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา ไทยประกันชีวิต สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกดีกว่า
สวัสดีครับคุณอาร์ม
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับน้องอาร์มครับอ๋อน้องอาร์มนี่ยังเป็นวัยรุ่นหัวเกรียนอยู่เลยครับตอนนี้
เป็นดีไซน์
ตอนนี้เรียนชั้นไหนครับ
ชั้นม.5 ครับ
ไม่ตึกที่เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ดาดฟ้าหรือชั้น4
ชั้น5ชั้น5
อ๋อเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการแสดงการร้องเพลงอะไรไง
ก็ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบแสดงด้วยเพราะว่าเด็กๆชอบดูละครอะไรพวกนี้ครับ
แต่ผมเคยเห็นหน้าตาของณเดชน์ตอนเข้าวงการใหม่ๆนะครับ
ยังไงฮะ
หัวเกรียนๆก็หน้าตาอย่างเงี้ยครับ
ขอพี่ดูหัวเกรียนมาหน่อยอ๋อโอเคพอได้อยู่พอได้วันนี้มีความมั่นใจเท่าไหร่ครับ
100% ครับ
100%
แม่วันนี้หนักใจพิเศษไหมครับ
ไม่ค่อยอะค่ะก็อยากให้ลูกมาทดลองหาประสบการณ์ค่ะ
เรียกว่าหนักใจกับลูกมากกว่าหนักใจ commentator นะครับ
เอาละไงนะฮะภูมิแม่เจ้าขอให้โชคดีแล้วกันนะครับลุยเลย
สู้ๆครับอาครับสู้ๆครับลุยครับลุย
ตอนนี้เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปค่ะ
ครับชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับก็อายุ 16 ปีครับปกติครับเป็นคนแบบขี้อายครับแต่ว่าถ้าแบบสนิทแบบอยู่กับเพื่อนอะไรครับจะแบบ รั่วๆขี้เล่นหน่อยครับผมก็จริงๆมาชอบร้องเพลงตอนประมาณม.2 นะครับมีวงอยู่กับเพื่อน เพื่อนตอนม.3 ครับตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันอยู่ครับชื่อวง Signal ครับสัญญาแห่งความหวังอะไรอย่างเงี้ยครับสัญญาแห่งชัยชนะ ก็จริงๆคาดหวัง ที่จะแบบได้ประสบการณ์ได้เพื่อนนะครับแล้วก็ อาจจะ พัฒนาการร้องบ้างครับออร่าครับผมจริงๆทุกคนก็มีอยู่ในตัวแต่ว่าแบบ ขึ้นอยู่ว่าเราจะแสดงออกมาให้มันแบบมากขนาดไหนครับผมสำหรับแบบ เพื่อนๆที่อายุเท่าๆกันนะครับผมก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผม เพราะผมก็อาจจะเป็นคนที่แบบเกือบจะเด็กที่สุดนะครับผม ขอกำลังใจด้วยนะครับ
อายุ 16 น้องอาร์ม
ใน VTR หน้าตาแนวโน้มน่าจะมีความหล่อนะ
เอางี้ค่ะให้ดร.ขวัญใจทำการสแกนน้องอาร์มค่ะ
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหมหน้าเหมือนชินจังผสมอิคคิวซังหน้าขาวคิ้วเข้มผมยาวยาวกว่าคิ้วนิดหน่อยสูง 175 น้ำหนัก 58 สัดส่วน 30.7 27 35 อายุ 16 ปี พี่ดูจากตู้ของดรขวัญใจนะฮะ
ค่ะ
พี่ว่า เนื่องจากอายุ 16 อนาคตที่เขาจะมีหน้าตารูปร่างที่ดีขึ้นเนี่ยมันมีโอกาส
ค่ะ
พี่ให้น้องอาร์มดังค่ะ
ผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่หน้าตาน่ารักคือถ้าคนเห็นน่าจะเอ็นดูครับคิดว่ายิ่งเวลาผ่านไปน่าจะยิ่งหล่อขึ้นหล่อขึ้นตอนนี้ยังเป็นความน่ารักอยู่แต่ก็อยากเห็นเขาร้องเพลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมให้ดังครับ
2 ใน 3 เสียงให้น้องอาร์มดังนะคะดร.ขวัญใจเปิดประตูได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมชื่อสุภวิทย์ทัชนชัยชื่อเล่นชื่ออาร์มครับอายุ16ปีมาจากอัสสัมชัญบางรักครับผม
ชอบไว้ผมทรงนี้ไหมครับหรือว่าชอบผมยาวมากกว่า
จริงๆก็ชอบนะครับ skinhead มันดูแบบเข้ากับหน้าเราดีแต่ผมก็แบบอยากลองไว้ผมยาวบ้างครับว่ามันจะเป็นยังไง
เคยไว้ผมยาวไหมจ๊ะ
ไม่เคยยาวมากครับเคยยาวแต่แบบประมาณเท่านี้เองครับ
น้องอาร์มคิดว่าออร่าในตัวน้องอาร์มคืออะไรคะ
ในอวัยวะของผมผมคิดว่าผมชอบสายตาผมที่สุดครับปกติเป็นคนที่ ขนตายาวอยู่แล้วครับ
เป็นคนที่อะไรนะครับ
ขนตายาวครับ
ขนตายาว
อ๋อครับ ในอวัยวะทั้งหมดของเรา เราชอบสายตาเรามากที่สุด
สายตาครับดวงตา
ขนตา
อ๋อขนตาแล้วคนอื่นชอบอวัยวะไหนของเราที่สุด
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้นะครับ
ต้องถามพี่เต๋อดีกว่า ว่าเต๋อชอบอวัยวะไหนของน้องมากที่สุด
เดี๋ยวลองผมจะลองเดินไปสำรวจด้านหลังดูกันนะว่าอวัยวะไหนที่พี่ชอบสุด
โอเค
แต่ตอนนี้เท่าที่ดูก็ถือว่ามีเสน่ห์นะ ครับ
ลองดูแสดงไหมคะ
ค่ะ
อยากดูครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยเธอ นั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิด ถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาหรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที
อาร์ม เมื่อกี้เป็นการร้องเพลงที่เพราะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ
ขอบคุณมากครับ
พี่ว่าอาร์มอะ หน้าตาในอนาคตเนี่ยต้องหล่อขึ้นกว่านี้เยอะ นะคะแล้วก็สำคัญสุดเลยคือตอนนี้แค่อายุ16ความเป็นเด็กในตัวอาร์มยังมีเยอะฉะนั้นหน้าตามันกำลังจะเปลี่ยนเข้าไปสู่การเป็นวัยรุ่นผู้ใหญ่ ซึ่งตอนนี้ มันยังไม่มีตรงจุดนั้น ถ้าพี่ให้อาร์มเข้าไปในวันนี้ พี่ก็ต้องตัดสินใจ ยากอีกในวันหน้า ตกลง พี่ให้อาร์ม ดังอ่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้พอเดินเดินมาใกล้ๆอ่ะพอเห็นหน้าอาร์มตัวจริงเฮ้ยอาร์มเป็นคนหน้าตาดีมากเลยอ่ะหล่อผสมกับน่ารักอ่ะซึ่งเป็นส่วนผสมที่หาได้ยากนะ และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่จะทำให้ดังได้ในอนาคตด้วยมีนิดนึง มีอะไรอยู่ในกระเป๋ากางเกงเราปะ
โทรศัพท์ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ต่อไปเวลาเราจะขึ้นคอนเสิร์ตหรือจะอะไรเราไม่ควรเอามายัดไว้ให้มันตุงๆแบบนี้นะเวลามันตุงๆแถวกางเกงมันดูไม่ค่อยดี นะ
ครับครับ
ครับ
มันดึงดูดสายตาใช่ไหมคะ
โอ้มันนูนขึ้นมาแล้วมันแบบมันชัดมากเอ้ย
ทำไมเต๋อไปมองตรงนั้นน่ะพี่แพมยังไม่เห็นเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมห้ามสายตาตัวเองไม่ได้ มันมองไปเองส่วนผสมของความหล่อความน่ารักและความมีเสน่ห์เนี่ยมันทำให้เกิดออร่าได้แล้ววันนี้ออร่ามาเต็มเปี่ยมเลยครับดังครับ
ขอบคุณครับ
แม่พูดให้ลุ้นตั้งนานเนี่ยผู้ชมใจจะขาดอยู่แล้ว
เหรอครับ
ใช่ไหมคะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A-BAC บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์